สวัสดีครับทุกคนพบกับผมวาวาป่าสักนะครับจากเพจสวนชวนชมวาวาป่าสักนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมลูกไม้ที่เราทำการเพาะเอาไว้เมื่อวันที่ 14 นะครับ14 เดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ลูกไม้อายุได้ 5 เดือนเต็มพอดีคือวันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับอายุไม้ได้ 5 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็แตกตาสวยงามเลยนะครับเรียงอยู่บน โต๊ะ วางชวนชมนะครับ ขนาดกระเบื้องยาว 1.20 เมตรนะครับผมเรียงได้ทั้งหมด6 ต้น7 ต้นนะครับขอโทษที7 ต้นนะครับตอนนี้ลักษณะของต้นแต่ละต้นก็มีการแตก ตาสวยงามเลยนะครับ ยังต้นนี้ยังไม่ได้คัด ออกนะยังไม่ได้คัดกิ่งออกนะครับ ก็ใกล้ที่จะ เอาไปตัดทำรากตะขาบแล้วนะครับ คือการตัดทำรากตะขาบก็คือเราจะเอารากเก่าทิ้งไปเลยนะครับตัดทิ้งไปเลยแล้วก็เดี๋ยว ผมจะทำคลิปสอนแยกอีกทีหนึ่งว่าตัดทำรากตะขาบแบบไหนนะครับแล้วก็มีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะครับแต่ผมจะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับที่ทำให้ไม้แตกตาดีนะครับในช่วงอายุประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยนะครับ หลังจากที่ไม้เริ่มมีอาการแตกฟอร์มแล้วนะครับมีการแตกฟอร์มเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับว่าทำยังไงให้ไม้ แตกตาครบทุกด้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราจะมีวิธีการแบบนี้ครับทุกคน นี่ครับ เพื่อนจะเห็นได้ว่า ลูกไม้ของเรานะครับ แตกตาค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็มี ช่วงชั้นกิ่งที่ดีนะครับเทคนิคดีๆแบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็คือการเว้นระยะห่างช่องไฟ เพื่อให้ อากาศนะครับเข้าได้รอบนะครับ เข้าได้รอบถ้าเกิดสมมุติระวางชิดแบบนี้นะครับ ระวางชิดต้นไม้ชิดกันแบบนี้ แบบนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่า ไม้เนี่ยมีอากาศเข้าได้ก็จริงแต่ว่าการถ่ายเทไม่ดีเพราะว่ายกตัวอย่างแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ใบมันใกล้กันแล้วนะครับ พอใบมันใกล้กันมากๆปุ๊บเนี่ยเวลาไม้แตกตาหรือไม้แตกฟอร์มเนี่ยนะครับ อาจจะมีด้านใดด้านหนึ่งที่ไม่สามารถโดนแสงได้แบบนี้เห็นไหมครับ คือแสงผ่านไปไม่ถึงนะครับเทคนิคง่ายๆก็คือถ้าสมมุติเรามีกระเบื้องตอนนี้ผมวางอยู่ที่ในกระเบื้องประมาณ 1.20 เมตรนะครับ เราก็ลดจำนวน ต้นในแต่ละแถวลงนะครับ ลดจำนวนต้นในแต่ละแถวลงนะครับมีลักษณะของ แบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้ดีอย่างไรก็คือสามารถ มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับมีช่องให้เราสามารถกำจัดวัชพืชได้ง่ายด้วยนะครับอย่างตัวอย่างแบบนี้นะครับเราก็สามารถเด็ดวัชพืชออกได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถหมุนหาแสงโดยง่ายนะครับก็คือ ไม้เนี่ยจะมีลักษณะการ กินเนี่ยนะฮะตอนนี้แสงแดดอยู่ด้านนี้ของผมนะด้านนี้นะครับประมาณนี้นะครับนี่อยู่ด้านนี้นะครับดวงอาทิตย์อยู่ด้านนี้ นี่นะครับแล้วก็ ด้านนี้เห็นไหมครับก็คือผมจะปรับให้ ส่วนยอดเนี่ยมันโค้งเข้ามาหาตัวด้านนี้นะครับเพราะว่าดวงอาทิตย์ด้านนี้ก็ให้เขากินไปด้านนี้นะครับลักษณะที่ไม้ยังไม่ได้ปรับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูนะว่าต้นไหนที่ต้องปรับบ้างนะครับ เนี่ยต้นนี้ครับแล้วก็หมุนหาแสงนะครับหมุนให้เขารับแสงเพื่อให้กิ่งเมนเขามันตรงขึ้นไปด้านนี้นะครับเหมือนที่ผมเคยทำคลิปสอนมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับเนี่ยผมก็เริ่มปรับแล้วนะครับนี่ เริ่มปรับ ทุกต้นแล้วก็คัดเอา ต้นที่มีความสมบูรณ์น้อยนะครับต้นที่ลักษณะแบบว่าเล็กกว่าเพื่อนในรุ่นนะครับ แยกออกมา ให้เขาได้รับแสงเต็มที่แล้วก็ เอาตัวต้นใหญ่ๆไว้อีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันก่อนเนาะ ยกตัวอย่างเอาง่ายๆเอาตัวนี้ก็ได้ ปึ๊บนี่ครับ ไม้แตกตาสวยงามเลยนะครับ เนี่ยใกล้จะพร้อมที่จะทำรากตะขาบได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนกันในคลิปหน้านะครับว่า ทำรากตะขาบแบบไหนนะครับนี่ดูตัวอย่างเอาสุ่มๆไปนะครับสุ่มๆไป นะครับ ไม้แตกฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับไม้มีกิ่งมีอะไรครบเลยนะครับ ก็ได้เปอร์เซ็นต์ไม้ค่อนข้างดียกตัวอย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยกิ่งเมนของเราเนี่ยมันโค้งเข้าไปเพื่อรับแสงเนาะแล้วก็หมุนนะครับหมุน นะครับแบบนี้เนี่ยครับจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นด้วยหนึ่งแล้วก็ ไม้ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยตอนนี้เนี่ยประมาณ 8 โมงเช้าของวันที่ 15 ผมยังไม่รดน้ำต้นไม้เลยนะ เนี่ยครับทุกคนแตกตาดีมากนะครับ เราก็จะได้ไม้ที่เป็นลักษณะของไม้หัวนะไม้หัวค่อนข้างเยอะนะครับ ในฟอร์มประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ลองดูตัวนี้บ้างสุ่ สุ่มดูตัวนี้เลย นี่ครับ แตกตาค่อนข้างดีเลย แตกกิ่งค่อนข้างดีเลยนะครับ สุ่มๆไปเนาะ ทุกคน นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะทำให้เพื่อนๆที่เพาะเมล็ดชวนชมนะครับ ก็จะได้ปริมาณของไม้ที่เป็นลักษณะของไม้เกรด A คือไม้ที่มีกิ่งค่อนข้างครบ สวยงาม เป็นจำนวนเยอะนะครับจำนวนเยอะ นี่ตัวนี้สวยนะทุกคน ตัวนี้สวยนะ ใบก็สวยนะครับ ไม้ชุดนี้ใบสวยมาก ตัวนี้ลักษณะใบจะไม่เหมือนกันนะเนี่ยครับ ความสนุกของการเพาะเมล็ดนะครับ ก็คือ จะได้ใบลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลย แต่โหตัวนี้สวยมาก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยมาก
Need more energy.
โอ้สวยจริงครับตัวนี้ นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคน เว้นระยะห่างให้เหมาะสมของกับไม้ในแต่ละช่วงอายุนะครับ จะทำให้ไม้แตกตาดีนะครับ แล้วก็ไม้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคแมลงด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ สวัสดีครับ